สวัสดีครับ เรามาดูวิธีการใช้งานแอป GG mouse Pro ร่วมกับอุปกรณ์ M one Pro นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่บลูทูธกันก่อนนะครับ ตอนที่เราเชื่อมต่อบลูทูธอ่ะมันจะเป็นชื่อนี้นะครับ ผมกดที่ Ctrl เอฟ หนึ่ง นะครับ ตามคู่มือของอุปกรณ์นะ อุปกรณ์ก็จะบอกว่ากดที่ Ctrl เอฟ หนึ่ง นะครับ จะเป็นโหมด Android มือถือผมเป็น Android ผมก็จะกด Ctrl เอฟ หนึ่ง นะครับ ก็จะได้โหมดนี้มานะครับ มันจะสามารถกดเมาส์ได้ แต่ถ้าใครที่สามารถกด Ctrl เอฟ สี่ ได้ก็โอเคนะแต่ผมไม่สามารถกดได้นะเพราะกดแล้วมันจะไม่สามารถใช้เมาส์ได้นะครับ การใช้งานนะครับ เราก็กดเข้าไปในแอปปกตินะแบบนี้ เปิดขึ้นมาใช้งานได้นะนะครับ มันก็จะกลายเป็นลูกศรของตัวแอปพลิเคชันเลยนะ สามารถตั้งค่าได้นะครับ กดที่ลูกกลิ้งนะเพื่อจะซ่อนเมาส์ แต่ว่าตัวเมาส์มันจะไม่หายไปทันทีนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นแอปซ้อน